วันที่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมเปิดมาที่ช่อง NationTV ช่อง 22 ก็อาจจะแปลกใจเพราะว่า NationTV ได้ปรับผังมีรายการใหม่ๆเข้ามานะครับเสริมทัพเพื่อความเข้มข้นมากขึ้นของเนื้อหารายการ NationTV วันนี้นะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาได้มีงานแถลงข่าว ปรับผังใหม่ของ NationTV ครบรอบ 15 ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ 16 นะครับ โดย NationTV จะมีรายการเกมโชว์ที่ไม่เคยทำมาก่อนในชื่อรายการว่า The People รู้หน้าไม่รู้ใคร ควิซโชว์แนว Edutainment นะครับที่อัดแน่นด้วยสาระดูสนุกและลุ้นระทึกที่ทุ่มทุนการสร้างสตูดิโอสุดอลังการฉากเทคนิครวมทั้งเงินรางวัลมากกว่า 40 ล้านบาทโดยรายการนี้จะเริ่มออกอากาศวันอาทิตย์ที่ 7 มิถุนายนนี้เป็นวันแรกนะครับส่วนกลุ่มรายการใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงครึ่งจนถึง 11 โมงธุรกิจใกล้ตัวในรูปแบบแปลกใหม่อย่างรายการคู่ชิงคู่แชมป์ทุกสนามธุรกิจคือการแข่งขันและเวลา 21:15 น.ถึง 21:30 น.ก็พบกับรายการคู่ชิงคู่แชมป์รอบวันครับโดยจะมีผู้เชี่ยวชาญแวดวงธุรกิจร่วมกับพิธีกรหลักของทีมข่าวเศรษฐกิจดำเนินรายการนะครับแล้ววันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงจนถึง 4 โมงเย็นก็จะมีรายการสด 5 วัน 5 รายการวันจันทร์เจอรายการฉลาดซื้อครับเป็นรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้ว่าการซื้อของให้ฉลาดควรจะซื้อแบบไหนนะครับวันอังคารรายการอาจารย์แซมสะกดจิตไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรแล้วอยากให้อาจารย์แซมช่วยสะกดจิตไม่ต้องมาถึงในรายการเพียงแค่เปิดทีวีช่องเนชั่นเอาไว้นะครับก็สามารถรับการสะกดจิตจากอาจารย์แซมได้ที่บ้านของคุณเลยวันพุธรายการสบายดี 24 ชั่วโมงนะครับเป็นรายการเกี่ยวกับสุขภาพที่ดำเนินรายการโดยคุณอรัญญาชัยคาม วันพฤหัสบดีนะครับรายการสวยหล่อเพอร์เฟกไม่ต้องรอชาติหน้ารายการนี้จะทำให้คุณนั้นได้รู้ถึงคุณค่าของตัวเองแล้วทำให้สวยหล่อเพอร์เฟกในแบบของตัวเองนะครับและวันศุกร์รายการทนายอาสาก็จะเปิดสายให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายสดๆกับทีมทนายหน้าใสในรายการครับ
ใช่ครับ แล้วก็วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ใครที่เป็นแฟนรายการชุมชนคนชอบช่วย ก็ขยายเวลาเป็น 1 ชั่วโมงเต็มนะครับ ตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง 4 โมงเย็น กลุ่มรายการสารคดีนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ตอน 4 โมงถึง 5 โมงเย็น วันจันทร์ The People มาออกอากาศซ้ำนะครับ วันอังคารรายการ Good Life ชีวิตดีมีว้าว วันพุธรายการ Super Lux สุดหรูสุดอลังการ วันพฤหัสบดีรายการ Happening เรื่องจริงช็อกโลก แล้วก็วันศุกร์ครับ รายการเปิดปมโลกเป็นสารคดีเชิงข่าวจากทั่วโลกด้วยกัน ส่วนกลุ่มรายการวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็มีรายการ The Hacker ที่จะทำให้รู้เท่าทันภัยไอทีทุกรูปแบบ ที่ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 3 จนถึง 4 โมงเย็นนำร่องออกอากาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับรายการนี้ นอกจากนี้ครับยังมีรายการล้ำหน้าโชว์รายการคนรักบ้านรายการอยู่สบายรายการสารคดีของ JKN รายการบ้านไม่บานกับอาจารย์เชี่ยวชอบช่วยด้วยนะครับ รวมถึงกลุ่มรายการเสาร์อาทิตย์ที่เป็นรายการฮอตฮิตติดลมบนอยู่แล้วนะครับตั้งแต่รายการลายกนกรายการกิษณะล้วงลูกพรีเมียมรายการเซเลบทีวีรายการครัวอีซี่โดยเชฟมาการองรายการไทม์ไลน์สุทธิชัยหยุ่นแล้วก็มีรายการน้องใหม่อย่างคุยกับหมออัจจิมาด้วย
ทั้งหมดนี้นะครับจะเกิดขึ้นในวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับที่เริ่มปรับผังใหม่ทาง Nation TV ดิจิทัลช่อง 22 นะครับมีความตั้งใจของผู้ผลิตรายการรวมถึงผู้ดำเนินรายการทุกคนนะครับที่เตรียมสาระข้อมูลมาในรายการอย่างแน่นและเข้มข้นทุกรายการทุกนาทีนะครับรวมถึงวันนี้ด้านประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนคุณอดิศักดิ์ ลิมปรุ่งพัฒนกิจบอกว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาลงทุนในช่อง Nation TV ไว้ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาทสำหรับเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับที่ Nation TV นั้นจะครบรอบ 15 ปีและก้าวเข้าสู่ปีที่ 16 เติบโตขึ้นกว่าเดิมนะครับเราจะปรับผังรายการโดยจะเน้นกลุ่มรายการวาไรตี้มากยิ่งขึ้นติดตามการให้สัมภาษณ์ของคุณอดิศักดิ์ถึงผังใหม่กันครับ
เราได้จ้างบริษัท Video Research ในการวิจัยในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา research หมดเลยพฤติกรรมของคนดูของเราเปรียบเทียบกับช่องอื่นจุดอ่อนจุดแข็งของเราเนี่ย เราพบว่าคนดูของช่องเนชั่นมีความหลากหลาย จริงๆมีความหลากหลาย ถึงแม้จะช่วงอายุบอกว่าอายุเยอะหน่อยแต่ว่าเริ่มมีอายุน้อยลงนะครับแล้วก็ถึงแม้อายุคนดูของเราอาจจะ35ขึ้นเป็นส่วนใหญ่หรือ30ขึ้นเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากสถานีเรา15ปีแล้วคนดูมันก็มีอายุเพิ่มขึ้นแต่ คนดูของช่องเนชั่นเนี่ยเป็นคนดูประเภท ที่ไม่ตกยุคเลยเป็นพวก digilife คือทันสมัยตลอดทันเทคโนโลยี นั้นเราก็ต้องการคนกลุ่มใหม่ๆอย่างเช่นรายการ The People เนี่ยเราต้องการคนทั้งครอบครัวไม่ใช่ต้องการแค่เฉพาะพ่อกับแม่ต้องการคนทั้งครอบครัวเด็ก วัยรุ่น ขึ้นมาด้วยฮะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารายการนี้นอกจากที่เขาจะ ได้ความบันเทิงแล้วเนี่ยเขายังได้ความรู้ด้วย แล้วก็เรื่องการทำงานด้านแฮกเกอร์เนี่ยมันล่อแหลมนะ มันล่อแหลมก็พูดเยอะเดี๋ยวไปติดคุกอะไรเปล่า พูดน้อยก็ไม่เห็นภาพไม่รู้เรื่องแต่เราสามารถจะ blend แล้วก็ balance ตรงนี้ขึ้นมาได้ทำให้รายการเราเนี่ยเป็นที่ ไงชื่นชมแต่ผมมีเพื่อนอยู่ในต่างประเทศหลายคนนะ คนไทยนะประเทศเขาก็บอกเขาไม่เคยเจอรายการแบบนี้ แล้วเขาเป็นแฟนคลับเลย บางคนก็กำลังศึกษาอยู่กำลังเรียนอยู่ เขาบอกคอนเทนต์รายการนี้มันมีประโยชน์กับเขามาก ก็มีแต่ feedback ที่มันเป็นบวกอะนะมีลบบ้างนิดหน่อยว่าอยากจะให้ทำนู่นเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ เล็กๆน้อยๆนะแต่ว่า feedback ส่วนใหญ่ 95% ขึ้นไปเนี่ย เขา happy กับสิ่งที่เราทำเราก็มีกำลังใจแล้วก็อยากจะทำให้คนเนี่ยได้ตื่นตัวกับการใช้พวก mobile social ทุกวันนี้
จากนี้ไปก็คือจะเป็นรายการของคนรุ่นใหม่ ซึ่งผมคิดว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะเข้ามาพึงชิงพื้นที่ในช่วงที่คนเรากำลังเนี่ยมีปัญหากับสุขภาพจริง ๆ คนรุ่นใหม่มาพร้อมกับการกินที่แย่มาก ผมเนี่ยคือเป็นคนรุ่นกึ่งๆเก่าๆใหม่ๆผมก็จะเห็นว่าเรากินแบบธรรมชาติ เราจะใช้อะไรแบบง่ายๆ แต่ว่าคนรุ่นใหม่มาเนี่ยเข้าร้านฟาสต์ฟู้ด แล้วก็กินของทอด ไม่ได้สนใจว่าตัวเองเนี่ยจะมีสุขภาพดียังไง ซึ่งตรงนี้ผมก็บอกว่าเขาจะต้องไปจ่ายราคาแพงมากในระยะยาว ผมถึงบอกว่ารายการเราเนี่ยเนื้อแท้ของเราเนี่ยมันซ่อนปรัชญาของการกินดีอยู่ดีเอาไว้ โดยที่เราคิดว่าผ่านถ่ายทอดผ่านช่องเนชั่นเนี่ยซึ่งเป็นคนที่คนเขามีความรู้
ผมคิดว่าเนชั่นเองก็ควรจะมีความหลากหลายของรายการมีวาไรตี้นะครับคือเนชั่นเองเราเนี่ยเราความเป็นข่าวเนี่ยเราชัดเจนมากนะครับการ plus เพิ่มความหลากหลายวาไรตี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้คนดูทางบ้านเนี่ย เปิดช่อง 22 แช่ไว้เนี่ยแล้วมีความหลากหลายคือทั้งวันเนี่ยดูนู่นดูนี่ดูนั่นเนี่ยมีเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพความงามต่างๆเนี่ยทำให้ช่องเนชั่นของเราเนี่ยมีความหลากหลายครบครันมากขึ้น สะกดจิตให้คนไทยมีความสุขมากขึ้นทั้งชาติครับ
แล้วตกลงนี่อาจารย์จะไม่เปิดเผยหน้าใช่ไหมครับ
เนี่ยครับต้องติดตามในรายการอาจารย์แซมสะกดจิตทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงที่ช่องเนชั่นนะครับ
ก็ 15 ปีฮะ15 ปีก็เป็น 15 ปีที่เข้มแข็งฮะ เนชั่นก็โตขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่า โตขึ้นแบบมีพลังนะครับ มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ และยิ่ง ดิจิตอลทีวีเนี่ย มีคนมี access เข้าสู่ทีวีมากขึ้นเนี่ยผมว่า เนชั่นจะเป็นทางเลือกหนึ่งของสังคมไทยเลย ผมมั่นใจงั้นนะ
นี่นะครับเป็นเสียงผู้ประกอบการบางรายที่จะมาร่วมปรับผังใหม่กับ NationTV ด้วย บางคนก็อยู่กับเนชั่นมานานแล้ว อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้อาจารย์เชี่ยวชอบช่วย
ครับ
รายการอาจารย์ อยู่กับ NationTV มา 10 ปีแล้ว หรือแม้แต่รายการอยู่สบายนะครับก็อยู่กับ
อืม
NationTV มา 15 ปี ปรับผังใหม่
ครับ
ยังอยู่เหมือนเดิม พร้อมกับเสริมทัพรายการใหม่ๆเข้าไป รับรองว่า 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป เปิดทีวีกันตั้งแต่เช้าติดตามชมทุกรายการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ รับรองว่าคุณผู้ชมนั้นจะต้องร้องว้าวแน่นอน
ใช่นะฮะ 15 ปีเรียกได้ว่าเป็นวัยรุ่นเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าการแข่งขันทีวีดิจิทัลนั้นแข่งขันกันสูงมากๆนะครับ ตามกันต่อกรณีของไทยทีวีที่